โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผม Box Channel วันนี้เราอยู่กับ Panda ครับกับ skin ใหม่วันนี้เรามารีวิว skin กัน ช่วงนี้คือ Panda นี่ไม่ค่อยเห็นคน จับลง rank เลยนะ
Food now, battle later.
มันน่าจะไม่แรงเลยนะครับผมว่า มันเล่นยากเลย ตัวอื่นที่มันมีครบครันมากกว่า ดีกว่าที่มันเลยเล่นยากทำให้คนไม่นิยม ส่วนวันนี้ผมเลยจับมาฟาร์มนะครับ
I can't fight on an empty stomach.
ฝั่งนั้นเคยฟาร์มของเฟนิกฟาร์ม ผมคิดว่าเอรันดอร์ฟาร์มไหม น่าจะเล่นได้ตานี้
Did I turn off the stove?
ฝั่งเขาใคร roam ไม่มี roam ว้าว carry 3
And a pushback! Never stray from the path to enlightenment.
เอฟเฟกต์ skill อะไรก็เหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนเลย ผมอยากรู้ตอน ulti มันจะมีอะไรเปลี่ยนนะ มีแค่สัญลักษณ์อะไรมาเฉยๆเมื่อกี้ใช่ป่ะผมเห็นแวบๆ
I'm coming to help.
แรงแรงแรงไม่เล่นเลยครับไม่เล่นเลยตอนนี้แรง เพื่อนผลักโดนนั่นแหละเพื่อนผลักโดนนั่นแหละ
You have defeated an enemy.
Step aside!
เฮ้ยแพนด้ามาเฮ้ยจุกหลบไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้
You have been defeated.
ไม่ใช่แพนด้ามานี่แบทแมน ตัวเองเล่นแพนด้าพูดแพนด้าเฉยเลย <laughs> เอาไปฟาริน เอ๊ะทำไมเฟนนี่เขาเงิน1,000เดียวเอง
And a pushback!
เขาไม่ฟาร์มหรืออะไรหรือยังไง
Food now. Battle later.
An ally has been defeated.
บ้านไม่กลับนะบ้านไม่กลับนะแล้วอยู่เข้ามาปั๊บ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นี่ไง ติดเคียว รีบฟาร์มหาตังค์ครับ
I can't fight on an empty stomach.
An enemy has been defeated.
Step aside!
แบทแมน เลือดน่ารับประทานยิ่งนัก อ๋อเขามีเขียวเลยนะแต่เขาไม่มีมานานะครับ
You have defeated an enemy.
ไม่ตายเขาไม่ตาย วาร์ปสิครับ
An ally has been defeated.
เขาจุดอะไรกัน
Never stray from the path to enlightenment.
โอ้ฝั่งเราตายครบ5คนเลยนะ <laughs> คนละหนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
Shoot. Did I turn off the stove?
แต่เพนด้าเบานะเบามากเลยตีอะไรเบา ต้องรอของอย่างเดียวเพนด้า
An enemy has been defeated.
รอของกับรอลัด <laughs> ตัน อ้าวผิดทางหรือเปล่า เพื่อน
You have defeated an enemy.
รีบเคลียร์คลิปกลางครับ อย่าปล่อยคลิปกลางเสียเปล่า
An enemy has been defeated.
ที่เจ็บจังเลยอะเราอะ เจ็บเหมือนกันนะหูหู โอ้โหขอกิ้งหลบเรียบร้อย เรียบร้อยเลย
Defeated.
I'll just take a breather.
เอ๊ะทำไมผมตายสองแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
สวยป้อมล่างแตก สักพักเดี๋ยวป้อมบนเราก็แตกเลยดิ ดิบไปครับดิบไป
Your tower has been destroyed.
สวย เฟนนิกอะประเด็นคือเฟนนิกเอาลงยากครับ
An enemy has been defeated.
เวลาผมเข้าอย่างเงี้ยมันกิ้งหนีก็จบเลยนะ
Never stray from the path to enlightenment. And a pushback!
An enemy has been defeated.
เฮ้ยฟอร์เรนเราขนาดนั้นเลยเหรอ
Ultimate.
ติดคลิปไม่งั้นหอกเฮ้ย แพนด้าโดนตี <laughs> ไม่กี่ทีจะแตก <laughs> จะแตกเอาแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเรารอมีของคอมโบเดียวหายเลย แครี่บางๆ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เป็นแมนอยู่ไหน โอ้โหสลิม โอ้โหตามทันด้วย
An enemy has been defeated. You have been defeated.
ไม่ใช่สลิมนี่เฟนิก ผมพูดเลยโอ้ เงินเราเท่ากับลาวิวเลยนะ
An ally has been defeated.
ออกโอมิอาร์มไหมครับ เรามีโอมิอาร์มแล้วเราจะแรง เรียบร้อยเฮ้ยกิ้งอยู่ในวง <laughs> กิ้งอยู่ในวง เอาแล้วฟอร์เรนเอาแล้วลำไปแล้ว ลำไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เรามีโอมิอาร์มครับแล้วน่าจะสู้ได้อยู่ ช่วงต้นเกมต่อให้พวก carry เข้าไปก่อน late game มาเราดักพุ่มกระโดดใส่แตกยังไงก็แตกครับ รับประกันเลยความแรง late game เพนด้า
Food now.
นี่นะ
You have defeated an enemy.
นี่ไงเฟนิกซ์เหรอ
Double kill. Your tower has been destroyed.
เพนด้าไม่ใช่เพนด้าแบทแมนฟรี จ๊ะเอ๋ โอ้โหเขาวิ่งวอป ไม่โดดเบ้าโดดเบ้าโดดเบ้านะ ไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครเห็น
Shut down.
10เดือน shutdown
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยแบทแมนฟอร์เรนเข้าอย่างนี้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอาละ ถ้าเราได้คีย์เราจะรู้สึกเฟนิกก็เฟนิกเหอะ
Ultimate. Double kill.
โอ้โห ว้าเสร็จพอดี โดดลมเลยจังหวะนี้ <laughs> ถึงกับขั้นอุทานเลยสินะ ไม่ใช่ ถ้าโดนเต็มๆนี่เรียบร้อยหาย <laughs> ลองกรีดตอนนี้ <laughs>
An enemy has been defeated.
ไปช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ฟอร์เรน แน่นอนจริง
Never stray from the path to enlightenment.
บอกแล้วโดดใส่ทีเดียวหาย
You shouldn't have provoked me.
Double kill.
And the pushback!
อ้าวโดน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Step aside! What goes up?
ออกตายเกิดต่อเลยครับ
Well met, friend. And the pushback!
An ally has been defeated.
มาทำไมแบทแมน
Legendary!
เฮ้ย เอาของไปต่อหน้าต่อตา ไปซิปเดินนำเลยเพื่อน
Food now. Battle later.
พิชาลุด 3 2 1โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ขยับตันอย่างนาน
Just take a breather.
พีกบอนี่ <laughs> สลิมรอบนอยู่ ไม่เป็นไรครับเรามีพลังตุ่นหมึกอยู่ พลังบั้นท้ายระเบิด
Shoot. Did I turn off the stove?
โอ้โห โอ้โหหลบได้ดีเกือบแตก อ๋อกิ่งไม่ไป เอรันดอยน่าจะเล่นไม่เป็นเลยลักษณะแล้ว กิ่งสวน นี่ครับ กิ่งสวนอย่างเดียวแล้วเจอแบทแมน เฟนิกซ์อยู่ไหนวะโอ้ยอยู่นู่น สวย ฟาเรน ไม่นะ หูตีทีเดียว ขี้แตกหายเลยเจ้าคลิปเจ้าคลิปนี่ได้ตังค์นะ เดี๋ยวผมซื้อเขียวไว้กันเวลาตายเกิดหมดจะได้ <laughs> กูได้ว่าสักครั้งไหม
An enemy has been defeated.
ไม่ทันแล้ว โอ้โห ผมจะขายตายเกิดทิ้งเรื่องหน่อยไม่ทัน อุ้ยเต็มเต็มเรียบร้อยเกิดไม่เกิดไม่เกิด สวย
Enemy has been defeated.
อ้าวได้อีกแล้วเหรอเอ็กแท็กไปเลยเพื่อนบวกไปเลย เขาได้ งานงอก ใครไม่ฆ่า
Never stray from the path to enlightenment.
An enemy has been defeated.
นี่ไงตีลมก็แตก
Enemy.
โอ้ยขี้4,000เลยกับคลิป บ้านไม่กลับนะนันดอนะ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
<laughs> หาย ไอ้นันดอเพิ่งกดไอ้นี่ไปอะ เพิ่งกดออฟมาร์คออฟฟอสไปละ เอาเพื่อนจบแล้วโหไม่ได้ออกเฟรม โอ้ไม่นะไม่ได้ออกเฟรม
An ally has been defeated.
เอาละไม่แตกเสร็จโจรที่นี่
Ultimate.
เสร็จโจร เฮ้ย ขอตีทีนึงนี่ไงพระเอกพระเอก <laughs> โอเคครับสำหรับการรีวิว Panda ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเป็นยังไงคอยติดตามชมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ